อ้าว สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะพี่น้องสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะพี่น้อง มาดามกะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อันบ้านผู้พันเนาะจ๊ะพี่น้อง บ้านสวนผู้พันเพิ่นจัดกิจกรรม จัดปาร์ตี้เนาะจ๊ะพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 31 เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้ว แต่ว่ามาดามเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศเพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจัดเตรียมงานอยู่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอนช่วงยามกลางเว็น แต่ว่ายามกลางคืนเพิ่นก็สิมีการร้องเพลงคาราโอเกะ พากันเต้นม่วนซื่นโฮเซลกันแล้วเนาะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลมหนาวหนาวจ้ะพี่น้อง ลมแฮง เบิ่งสังเกตโลดพุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง ลมพัด ลาวก็สิเฮ็ดแบบอันคลาสสิกคลาสสิกแบบบ้านทุ่ง อันลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้อง อันมุมนี่ก็สิเป็นของขวัญรางวัลที่เอาไว้สำหรับแจกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็มีนี่แหละบรรยากาศได้ฟีลขนาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สุขที่สุดบ้านสวนผู้พันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหม่องอื่นนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปตามไปเบิ่งกันเลยจ้า ก็สิได้กลิ่นอายความเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกไม้งามขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บาดทีนี้ก็มาฮอดยามกลางคืนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แขกเหรื่อก็เริ่มมาหลายเติบแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ไฟแสงสี โอ้ งามขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้เริ่มบรรเลงเพลงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาดามขออนุญาตปิดเสียงเพลงไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเข้าใจเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาดามก็สิใส่เพลงดนตรีอันของที่บ่ผิดลิขสิทธิ์ลงไปแทนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ้าว นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศ ทางอื่นก็คงสิมีการอันจัดงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในแบบมินิมินิแบบครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จั่งใดมาดามก็ขออวยพรอันสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พบเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิ่งใดบ่ดีก็ให้ถิ่ม ให้วางไว้ข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นบรรยากาศของแม่ครัวเนาะจ้ะพี่น้อง ที่สิเตรียมอาหารสู่แขกที่เพิ่นอันมาในงานเลี้ยงนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ เมนูก็สิมียำวุ้นเส้น อันสลัดผัก แล้วก็พวกต้มยำปลาเนาะจ้ะพี่น้อง ไป บัดนี้มาดามสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันบรรดาสัตว์ต่างๆ กำลังเริ่มบรรเลงแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นก็สิมีการสตรีม ธีมเพิ่นก็สิเป็นใส่ชุดสัตว์ต่างๆนานานะจ้ะ ของสวน
เรามีสัตว์นานาชนิดนะคะ มีสิงโต
ไปแล้วแม่ เอาก็เปิดแล้วแม่เพลง
โอ้ย มีหมดเนาะ บ้านนี้นะ ค่ะ บ้านสวนผู้พันค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เอาเพลงแดนซ์อีกค่ะท่านเจดี ตอนนี้ศูนย์รวมสัตว์ป่าของเราเข้ามาแล้วนะคะ
I'ma just drop a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck.
เอา สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มาดามก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะพี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีปีใหม่จ้า